ข้าวรพุทธเจ้า เอามโนและศิระกราน นบพระภูมิบาล บุญยดิเรก เอกบรมจักริน พระสยามิน พระยศยิ่งยง เย็นศิระเพราะพระบริบาล ผลพระคุณทรักษา ปวงประชาเป็นสุขสาร ขอบันดาล ทะประสงค์ใด จงสฤษดัง หวังวรหฤทัย ดุจจะถวายชัย ชโย อันนี้เป็นเนื้อเพลงสรรเสริญพระบารมีนะคะ เป็นไงคะ ได้ฟังเพลงสรรเสริญพระบารมีแล้วนะคะ ทีนี้ คุณครูมีงานให้นักเรียนทำเช่นเคยนะคะ ครั้งนี้คุณครูจะให้นักเรียนเขียน คัดลายมือพระนามของพระมหากษัตริย์รัชกาลปัจจุบันคือรัชกาลที่เท่าไหร่นะลูก รัชกาลที่สิบนะคะ เป็น คำเขียนสั้นๆนะคะ เป็นชื่อหรือเป็นพระนามของรัชกาลที่สิบนะคะ คัดลายมือเต็มบรรทัดนะคะ เขียนให้สวยงามนะลูกนะ ตามที่คุณครู ใส่ไว้ในคลิปนี้นะคะ สำหรับวันนี้ คลิปนี้สวัสดีค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะลูก